Now I know a perfect way to let you go. Give my life. I'm the first to say that I'm the person. Can't remember. <laughs> Where's Palo? She's sleeping behind me. Okay, so it's it's gonna be two minutes and I'm gonna leave. อีกสองนาทีนะคะ จะไปแล้ว It's the reason it's the most beautiful time of the year, right? รอกดบัตรโอ้ไม่อยากเพิ่งสั่นได้ไหม พี่ชาชอบเคป๊อปไหมชอบค่ะ Let's kill Let's kill No เป็นไงนะ Let's kill this อ๋อ Let's kill this love yeah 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 จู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 รัมปะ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  Let's kill this love แล้วก็รัมปะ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 วันเกิด ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง ปีขาน หรือเถาะไม่รู้สิจำไม่ได้แล้ว ดีใจมากเป็นไลฟ์ที่มีความสุขขอบคุณนะก็นี่ไงจะไปอีกหนึ่งนาที เอ้ยเพลงล่าสุดอะไรนะ When I'm this that pink venom this that pink venom get up get up get up straight to you don't like whoa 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 straight to you don't like taste that pink venom taste that pink venom taste that pink venom get up get up get up หวังว่าจะร้องเพลงกับต้าน้องต้าในวันที่เก้าต้องร้องด้วยเหรอ หมายถึงว่า top สิบไทยแลนด์อะเพราะว่าเป็นงาน top สิบอินเตอร์ไง อันนี้ไม่รู้ เธอซื้อลิขสิทธิ์ให้ไหมล่ะแบ็คพิงวันคอนเสิร์ตฉันอะถ้าเธอซื้อลิขสิทธิ์ให้นะ ฉันก็ร้องรามปะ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  I have to go now because I said that I will leave on um twenty twenty I mean twenty-two sharp so I have to go. Bye. ไปแล้วนะ เพราะว่าจะบอกว่าจะไลฟ์ถึงแค่สี่ทุ่มโอเคไหมบาย ไว้ไว้จะมาไลฟ์ใหม่นะโอเคปะแต่ไม่อยากมาไลฟ์บ่อยเพราะถ้าไลฟ์บ่อยจะไม่คิดถึงกัน ต้องเว้นเอาไว้ เพื่อที่ว่าจะได้คิดถึงแล้วก็จะมาดูไลฟ์ทีเดียวแบบตูมเลยฉันมีแผนนะ